สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่กองกฐินนะครับเป็นบุญกฐิน ที่บ้านยางน้ำอ้อมนะครับเทศบาลยะวึก อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นบุญกฐินเพื่อ สมทบทุน สร้างอุโบสถ ทอดถวายณวัดทุ่งสว่างยางน้ำอ้อม เพื่ออุทิศแด่ นางสาววราภรณ์ชูตั้งถาวรนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นกองกฐินนะครับจากบ้านสกอไซครับ กองกฐินจากบ้านสกอไซนะครับมาร่วม มาร่วมทอดถวายด้วยนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบแปด เอ่อ ขออภัยครับยี่สิบเก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นี่ครับเจ้าภาพคุณพ่อหงคุณแม่ถนอมแสงลิ้นฟ้า แล้วก็คุณสถิตชูตั้งถาวร พร้อมด้วยชาวบ้านบ้านยางน้ำอ้อมนะครับ คุ้มบ้านโคกเจริญและ พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ยี่สิบเก้า สามสิบ ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงที่คณะของ ชาวบ้านสกอไซจากอำเภอสตึก นะครับมา ร่วม กองกฐิน
มื้อเช้าซื้อสิบสองบาทแปดสิบ